สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้น้องจิวได้ซื้อเครื่องฉีดล้างใหม่ชื่อว่า ZINSANO รุ่นอาร์กติก
ZINSANO Arctic
ถูกต้องมันใหญ่เหมือนปืนเลย
ไหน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 โอ้โห เครื่องฉีดล้างเครื่องพ่นล้างความแรงสูง
ถูกต้องใช่มันความรัก
ของ ZINSANO นะครับ ZINSANO รุ่น Arctic นะฮะ
ตอนนี้น้องจิวก็ล้างได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ก็ ฉีดล้างทั่วไปได้ล้างรถได้ใช่ไหมปกติเอามาทำอะไร
เอามาล้างพื้นล้างรถ
ล้างพื้นล้างรถไถ
ถูกต้อง
เอาลองดูที่มันเป็นยังไงความแรงสูง
เรามาด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
เปิดพายุไต้ฝุ่นเลย
เหมือนพายุไต้ฝุ่นเลยแรงไหม
แรงมาก
เอาลองดูโอ้เครื่องฉีดล้างแรงดันสูงนะครับสนุกไหม
สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
เนี่ย
มันเป็นยังไงมันเหนื่อยไหมหนักไหมตรงปืนที่ฉีดอะ
หนักอยู่นะ
หนักอยู่นะโอ้โห
ยกมือเดียวได้
อันตรายไหมคะ
อันตรายอยู่
อันตรายอยู่ห้ามฉีดใส่คนใช่ไหม
ถูกต้องมาจากทะลุผิวดัดแตก
จะทะลุไปเลยนะเอาฉีดทำความสะอาดพื้นป๊าด
เราต้องฉีดให้สะอาด
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตรงหัวฉีดมันเนี่ยมันสามารถปรับระดับได้นะตรงนี้นะครับ
เอาเป็นระดับแบบอ่อนได้ไหมอ่ะ
ตรงปลายหัวฉีด เอาจับตรงนี้ไว้จับตรงนี้ไว้ปึ๊บก็หมุนได้นะครับหมุนได้ลองฉีดที่มันจะเป็นแบบไหนทีนี้ลองยิงสิเห็นไหมฮะรูมันก็จะเล็กรูมันก็จะเล็กนิดเดียวทีนี้ลองดูปรับอีกนิดนึงหมุนไปแบบนี้อึ๊บซึกลองดูสิฉีดไหมสิเนี่ยไงนี่ไงเห็นความแตกต่างไหมโอเคมันก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพ่นเป็นกระจายไปเป็นแผ่นๆนะครับ
ได้ กำไรตกใจเลย
ก็เมื่อกี้ก็เอาไปฉีดล้างหมาด้วยอาบน้ำให้หมานะฮะให้เจ้า
กำไร
กำไรโอ้
ต้องใช้
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะคะ ซึก เดี๋ยวกลับขึ้นมา อ่ะเป็นหัวแบบนี้นะครับหัวแบบพ่นแรงตรง โอ้โหเอาลองไปดิ ลองมุมนั้นนี่นั่นกองนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โห
ถ้ามีมดอยู่นะมดตายแน่
ถ้ามีมดอยู่ตายเนี่ยโอ้ โอ
มันแรงมากเล
้ มันแรงมากสนุกด้วย
ย ถูกต้อง
ก็ ใครยังไม่มีต้องลองดูนะแล้วก็ที่มองหาเครื่องฉีดแรงดันสูงอยู่เจ้า ZINSANO อ่ะ ZINSANO Arctic สี่
นอกจากจะใช้ล้างพื้นได้แล้วยัง ล้างจักรยานคันเล็กของ
ไหน
นี่
จักรยาน BMX นี่นะ เอาลองดูสิฉีดล้างแบบไหน
ไม่กล้าซื้อมานานแล้วอ่ะก็ได้
ฉีดดู ว้าวโอ้ เฮ้ย มันแรงมาก
แรงจนจักรยานล้มเลย
โอ้พระเจ้า
นี่มันสวยนะมันจะเหมือน
สงสารมันอ่ะ พอเถอะ สงสารมันนะ
หลังจากที่เราล้างจักรยานแล้ว สวยมากสะอาดมากเลย
โอ้โห ไม่เอี่ยมเลย
ใช่
จักรยานนี้ก็ซื้อมาจริงๆก็2 ปีแล้วมั้ง
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ เป็นไงเคยล้างไหม
ไม่
โอ้โห
พ่อ มันกระจายเลยอ่ะ
อ๋อกระดาษรับประกันมันแต่ไม่เป็นไรมันหมดอายุรับประกันแล้วล่ะ ป้าดจักรยานแบบว่า ดูสิ
กลายเป็นวุ้นเลย กลายเป็นวุ้นเลย
กลายเป็นวุ้นเลยนะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ดู กับไหน
อันนี้ปิดแล้วพอปิดเครื่องแล้วนะครับ
แล้วทำไมมาทำ
เจ้า ZINSANO Arctic
อ๋อเป็นแบบ
High Pressure Water นะครับ เครื่องพ่นน้ำแรงดันสูง
ได้ด้วย
นะก็เอาฝากไว้นิดนึงใครที่มองหาเครื่องฉีดอยู่
ต้องมาซื้อนี่เลย
ต้องมาซื้อตัวนี้เลยอันนี้แนะนำเลยนะครับก็ไปดูหลายๆที่แล้ว
ส่วนปืนให้เด็กอายุ7 ปีขึ้นไปถือได้
อ๋อส่วนปืนนี่ต้องเด็กอายุ7 ปีขึ้นไปนะถึงจะควบคุมได้เพราะว่ามันแรงดันสูงนะครับอย่างที่บอกนะ
5 ปีหรือ6 ปีห้ามใช้เด็ดขาดเพราะว่า
แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยเพราะว่าเครื่องนี้ต้องเสียบไฟด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าเวลามันฉีดออกไปมันจะแรงกดดันเข้ามาหา
มันจะมีแรงแบบว่าแรงผลัก
แล้วแรงผลักแล้วทำให้พวกน้องๆ6 ปี 5 ปี ดู
นี่ยังกับตัวเองแบบว่าโอ้ยมีแรงเยอะเหลือเกิน
ขนาดนี้ค่ะ
นี่โอ้นี่ไงเจ้า ZINSANO Arctic โอเคไปก่อนนะคะ
ไปก่อนฝากติดตามวิดีโอใหม่ด้วยนะคะ
bye bye ค่ะ